คือมันแต่งเสร็จแล้วแต่ว่าเติมเรื่อยๆ
ใช่
อ๋อโอเค
เติม
ฉันเข้าคอร์สนะคะโรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิง
And you are Peony นะคะ
ฉันจบไม่ลงฉันก็เลยท
สวัสดีค่ะ QRRA ค่ะ
Oh baby happy happy weekday special on the weekday เธอคิดเหมือนกันอยู่ไหม Yeah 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 happy happy weekday every day
ไปย่าค่ะ
นิกกี้ค่ะ
ป๊อปเปอร์ค่ะ
ฟอนต์ค่ะ ชัญญาค่ะ
ตอนนี้พวกเรา QRRA นะคะ ก็อยู่กับ Mint Magazine นั่นเองค่ะ มาเล่นเกมกัน
เกมมีชื่อว่าใครจุดๆๆที่สุดค่ะ เริ่มเลย
ำสองสาม
ไม่รู้
คือมันแต่งเสร็จแล้วแต่ว่าเติมเรื่อยๆ
ใช่
อ๋อโอเค
เติม
อ่ะคำตอบเป็นทุกคนโหวตพี่นิว น้องชัญญา
ไม่จริงฉันโหวตเธอนะ
เอา
เพราะว่าตอนนั้นที่เราไปถ่ายรักๆกันแต่ว่าเข้าใจด้วยความที่เขาแบบแต่เริ่มแต่งแต่ตี 4แล้วเขาได้ถ่ายคิวประมาณบ่ายๆเขาก็เลยแต่งนะ
แต่งเรื่อยๆ ไม่จบ
ทั้งวันใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นภาพจำ แต่แบบเออพอตอบนิวแล้วก็แบบเออจริง
เออ
ทำไมเธอถึงเลือกฉัน
ไม่รู้ว่าแค่เปย์ไม่ได้เป็นคนแต่งหน้านานเพราะว่าแต่งกับช่าง แต่ว่ารู้สึกแบบเวลาเปย์น่าจะออกไปไหนน่าจะเลือกปาแบบเออเตรียมตัว
เออใช่ แต่วันนี้แต่งครึ่งชั่วโมง
ก็ถือว่านานนะ เออ ก็ถือว่านานนะ เออ ฉันแบบ5 นาทีเสร็จอะแบบหยิบหยิบหยิบ
วันนี้แบบเต็มเต็มเลยนะ
ออกไหม
สองสาม
โอเคก็ฉัน
ด้วย
เออ
เสียงอ๋อก็คือสองคน
น่าจะพอๆกันคิดว่า
ปกติใช้เวลาจำภาพประมาณกี่นาที
ขึ้นอยู่กับแบบ routine ที่ให้มากกว่า ใช่
แต่หนูจำเพลงล่าสุดของ BNK เพลง Kiss Me หนูเรียนไม่ถึงวันทั้งเพลง เพราะว่าไม่มีเวลา
ก็เราก็จำได้เลย
ใช่ พี่เชอร์สอนประมาณ 20 นาทีแล้วก็เต้น
เออเอาเหมือนกันแบบล่าสุดไปเป็น acting coach ให้เพลง Sing Long MV มาค่ะดาริโนโกโตอิจิบันไอสเตรุก็ <laughs> จำได้จำได้
อันนี้นิกกี้
<laughs> นั่นแหละค่ะ
สองหนึ่ง เป็นเสียงเดียวกัน
เอกฉันท์เออเอกฉันท์อ่ะ
เขามีเสน่ห์อะไม่ว่าจะแบบว่าตอนไหนก็ตามเลย
เออ
เขารู้ว่าแบบต้อง
ทำได้ยังไง
เขาบริหารเสน่ห์ยังไง
ฉันเข้าคอร์สนะคะโรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิง เดี๋ยวเปิดคอร์สแป๊บ
ไปด้วยสิ
สอนหน่อยนะ
เอกฉันท์ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองด้วยใช่
เออพี่ป๊อปด้วยอ๋อหนูกับพี่ป๊อปสองคนเลยแล้วกัน
ใช่
กินเรื่อยๆอ่ะ
เออปกติเวลาแบบมีอาหารอะไรเงี้ยบางคนจะแบบเอ้ยยังไม่กินยังไม่เอาแต่หนูกับพี่ป๊อปจะ
อ๋อใช่ เอาค่ะกิน
ทุกมื้อ
อุ้ยแต่เมื่อกี้เรากินพร้อมกันเรากินบางอย่างพร้อมกันแต่ฟอนต์
อ่า
อาไซเรากินอาไซพร้อม
กินหมดคนแรก
ใช
กัน
่ นึกไม่ออกอ่ะอ่ะพี่ฟอนต์จะโหวตใคร
สองคนนี้
เอา เอา
มังเน่มังเน่
โอเคโอเค
แบบเวลาสมมติว่าเรามีไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสมมติอย่างนิกกี้อย่างเงี้ยเขามีความเป็นศิลปินในตัวสมมติมีกีตาร์อยู่ข้างๆเขาจีบกีตาร์มานึ่งนึ่งนึ่งหรือว่าเอา
คือเล่นไม่เป็นด้วย
ไม้กลองหรืออะไรอย่างเงี้ย
เล่นไม่เป็นด้วยดีๆไปก่อน
เออใช่
เออจริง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 
feel นั้นส่วนเบจะมีความ
คือ มือมันว่างไม่ได้อะ
ติด TikTok เหรอ
เกอร์เหรอ
ชวนเล่น challenge นั่นนี่
อะจิ๊บจิ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีเสียงเพลงในหัวใจ
เออใช่
มันจะมีแผ่นเสียงในหัวใจ
ก็เลยตอบสองคนนี้
เขาจะมีโหมดที่แบบบางทีเขาจะแบบแล้วบางทีเขาจะ
แล้วแต่วัน
ใช่แล้วแต่
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันเออ
จังหวะว่าแบบเขาจะเอาโหมดไหนมาใช้
อุ้ย
อ่ะมีสองเสียง
คนได้
สอง
สอง
ไหม
คนนี้
หรอ
เอาเธอเป็นมีเดียของวง
อ๋อโอเค
เพราะเราเหมือนจะบริหารโซเชียลเก่งที่สุดในนี้
ก็ถูก
เออ
มากกว่าแบบ
โอ้
จะมีคอนเทนต์ตลอด
คนนี้ติด TikTok
อันนี้ติด TikTok
ถูกนะติด TikTok ค่ะส่วนใหญ่คนนี้จะติดคอนเทนต์
TikTok รู้สึกภาพจำนิกกี้จะต้องมีโทรศัพท์ก็ หรือมันเป็นท่าที่นิกกี้ไม่ชอบทำบ่อยๆวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่รู้ตัว
เออ แล้วแต่จังหวะเวลา
แล้วแต่วัน
โอ้โห
เออทุกคนคือแล้วแต่จังหวะเวลามากเลยอะ
หรอ ได้ด้วย
คือนี่ยังงงอยู่เลย
นี่คือนิวเหมือนดูเป็นคนนิ่งๆแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่
ทำไมอ่ะ
เออเออเออใช่ใช่
คงที่อ่ะ เออใช้คำนี้ดีกว่าคงที่
เออ คือทุกคนอะ
Stable
คือบางคนอ่ะบางคนจะแบบปุ๊บแล้วหายเลยทุกคนจะเป็นอย่างนั้นแต่พี่นิวจะแบบ
เออ
นี่ คือทำอะไรทำ
คือมันดีหรือไม่ดี ดี
นี่
ใช่เพราะว่าล่าสุดที่ซ้อมเราซ้อมของทีม N5 ของ BNK ด้วยกันแล้วทีนี้แบบครูของ BNK ค่ะก็แบบหนูนอนแบบนอนเป็นผักอยู่ตรงโซฟา <laughs> แล้วครูก็แบบว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยหนูก็แบบโอ้เหนื่อยมากเลยค่ะนอนไม่พออะไรเงี้ยแล้วครูก็แบบเออคาร่าทุกคนเป็นหมดเลยนะแต่ยกเว้นน้องนิวนะน้องนิวดู energy อยู่คนเดียวแล้วหนูก็แบบเออก็จริงเขาแบบรักษา energy เขาได้ใช่
เออ
อ๋อคือยมมาจาก
ค่ะ <laughs> ยกต่อแต่คนอื่นคือ
บูธเอเนจีมา
ทุกคนลงมาเลย
ดิ่ง
ทุกคนเฮ้ย ว่าแล้ว พวกเราค่ะ
ทุกคนด้วย
จบค่ะ
เย้
Because we are QRRA
QRRA Yeah.
And you are
Peony.
Peonies
คุณค่ะ
คุณ ตอบตามพี่ป๊อปไม่ใช่อะไร
ตอนแรกจะแบบ
เราด้วย
คุณ
พวกเราและคุณ
บังคับให้ชอบ
We ค่ะ we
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 ค่ะก็ฝากเพลง Happy We Day ด้วยนะคะ เป็นเพลงน่ารักน่ารักค่ะเหมาะกับการฟังในทุกๆวันค่ะ ทุกคนก็อยากให้พี่โอนี่ทุกคนนะคะมา Happy Everyday กับพวกเรา QRRA นะคะ
คือ ประเด็นคือพี่ป๊อปพูดยาวมาก คือตอนแรกกะพูดแบบ
ตอนแรกฝากอย่างเดียว
ฝากได้เออ
ไม่ไม่ฉันจบไม่ลงฉันก็เลยทำ
ฝากเพลง Happy V Day ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะก็ฝากเพลง Happy We Day ของ QRRA ด้วยนะคะ นะคะ
ค่ะ ก็ขอฝากเพลง Happy V Day ด้วยนะคะ มา
คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
ขอฝากเพลง V Day ด้วยนะครับผม
เขาขอน่ารักไม่ใช่เหรอ
ก็ขอฝากเพลง Happy V Day ด้วยนะคะ Baby Baby เลยเหรอคะ
Yeah, oh baby, think about love, oh baby, happy happy we day, special on the we day. เธอคิดเหมือนกันอยู่ไหม Yeah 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 yeah, happy happy we day every day ก็ได้ทุกวันใช่ไหม Yeah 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 ทุกทีทุกที
ที่ต้องไกล
ที่ต้องไกล I missing you ทุกลมทุกลมที่หายใจมีแต่ you are you are ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ขอฝากผลงานเพลงนะคะ ซิงเกิลที่ 2 ของพวกเรา QRRA นะคะ ชื่อเพลงว่า Happy V Day ค่ะ ก็สามารถไปรับชมมิวสิกวิดีโอนะคะ ได้ที่ YouTube ช่อง QRRA ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลง Miracle ด้วยนะคะ ทุกคนเป็นซิงเกิลแรกจากพวกเรา QRRA นะคะ
ค่ะ แล้วก็ฝากคลิปพวกเรากับ Mint Magazine ด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ